Three, four, five.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บแอปเปิลนะคะสามลูกแรกนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับหล่นนะคะ เพราะว่าทุกวันมันก็จะหล่นนะคะ อันนี้คือสามลูกแรก
The first to eat, huh?
อืม
Tu peux marcher un peu pour l'air.
อืม เดินนะคะ วันนี้ พากันเดิน
So many here.
เพื่อเจอเห็ดเยอะ
The first go down
อืม
because insect,
เย่เย่เย่
and I give to eat for the horse.
อืม อืมอืม มันหล่นเอาไปให้ม้าแล้ว อันนี้เราก็จะมาดู But this time I see kiwi not so many. The kiwi the kiwi not so many this time.
Huh? You see, insect
อืม
before, because insect,
อืม
insect inside.
แมงแมงกิน แมงกินแล้วหล่น
That's for the for the horse is okay.
พอเดอ อืม ไปให้ม้านะ I see kiwi not so many this time.
Yeah, there are many you not see.
Yeah.
You have to look. They are inside.
Ah.
There are many, huh?
Yeah yeah
Yeah.
yeah yeah I see, but I
Yeah, there, there, there.
yeah yeah I see.
And normally, normally in August they are small like that.
อื ม อ่าอ่า
This year,
Big.
that means December,
อ่า
they will be like that.
yeah yeah this time it big.
Yeah. See the apple, beautiful, huh?
อืมอืม
Escargot.
It's good good the name อ่า the หอยทาก หอยทากกิน กินใบ ดกมากนะคะ ปีนี้นะคะ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่ใหญ่ เขาเรียกว่าใบอ่อน ลูกใหญ่ดกมาก แต่ลูกมัน มันมันนี่มันธรรมชาติเนาะ ไม่มีสารเคมีนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะนี่ เสียงนกร้อง จิกจัก จิกจัก อันนี้คือแบบกิ่งเลยทั้งกิ่ง คือตั้งแต่บนนู้นลงมา ยันลงมานี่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 ยาวลงมานี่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 ปังนี่ค่ะนี่ลูกสุดท้าย โอ้ลมแรง วันนี้อากาศเย็นนะเนี่ย ลม
Yeah,
หรือวง
Le vent, le vent se lève.
อืม ลมแรง นี่นั่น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 ถ่ายนะถ่าย
Oh! Les premières pommes qu'on va manger.
อืม
C'est bien.
ไม่มีเห็ดแล้วปีนี้ ปกติมันจะมีนะเห็ดหญ้ามันรกเกิน รกหญ้ารก หญ้ารกมาก ต้องตัดหญ้า ตำแยเยอะ สวัสดีค่ะ ทิพย์เบลเยียมนะคะ วันนี้มาดูเครื่องตัดหญ้าใหม่นะคะ ได้ของใหม่มาตัดหญ้าเตียนเลยโล่งเลย เบาแรงแต่ก็ปวดมือนิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้มือ แต่มันก็สะดวกพกพาเครื่องเล็กแล้วก็สะดวกด้วย เครื่องตัดหญ้าใหม่ สะดวก กว่ากันเยอะ เนี่ย แกบอกว่าปวดแขน แต่มันก็สะดวกนะมันเล็กดี แล้วก็เจอเห็ดนะคะ เห็ดใหญ่เบ้อเร่อเลย เห็ดขอน เห็ดไม้ที่แกตัดทิ้งแล้ว เห็ดอะไรไม่รู้ใหญ่ใหญ่ ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมา แกไปตัดโดนนะเนี่ย ตำแยเยอะ เยอะเลย ดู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 ใหญ่นะเนี่ย กิน
The tree, the buis.
เดอะบุย
Buis.
ต้นไม้ชื่อบุย
B U I S.
อืม not for eat
No, no, no.
อันนี้สองมันขึ้นสองอัน I think above have mushroom.
Yes.
We can go see, but you today we can go tomorrow. And I cooking. เครื่องตัดหญ้าไปแล้วตัดต่อแล้ว ได้เครื่องตัดหญ้าใหม่มาแจ๋วเลย ทุ่นแรงทุ่นแรงได้เยอะ มันไม่กระดม เตียน เดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน